นะครับว่ารถยนต์มือสองเนี่ยดูยังไงว่าชนไม่ชนทำสี เบื้องต้นในการจะซื้อรถยนต์มือสองเนี่ยต้องเตรียมตัวอย่างไรถึงจะไม่โดนหลอกนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปชมกับรถส่วนตัวผมเอง วิธีการดูว่ารถมือสองมีการดูแบบไหน ที่จะปลอดภัยในการเลือกซื้อรถยนต์มือสอง ก็ พอตอนที่เราพูดคุยกันไปเมื่อกี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาเดินชมรถมือสองจริงๆคันนี้คือรถมือสองจริงๆที่ผมเพิ่งได้เข้ามาแล้วเป็นรถส่วนตัวที่ผมใช้เองนะครับ สิ่งแรกที่จะให้ดูนะครับว่ารถมือสองควรดูอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายละเอียด detail ของรถทั่วไป เช่นไฟหน้ากันชนหน้าต่างๆนะครับ สิ่งแรกที่จะต้องดูเวลาที่เราซื้อรถยนต์มือสองนะครับ เราต้องคำนวณก่อนว่ารถยนต์มือสองที่คุณซื้อเนี่ยจะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มบ้างนะครับ สิ่งแรกก็คือดูสีครับ สีคันนี้จะมีริ้วรอยบ้างนะครับ พวกสะเก็ดหินนะครับ พวกนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายในการเก็บสีนะครับ พวกกันชนหน้าต่างๆ ไฟหน้ามีรอยแตกไหมนะครับ อย่างนี้มีรอยคิว ข่วนต่างๆนะครับ ก็ต้องเก็บงาน ถ้าคนซีเรียสก็เก็บไม่ซีเรียสก็ไม่ต้องเก็บแต่ส่วนตัวผมเป็นคนซีเรียสเรื่องทำรถนะครับ ก็ต้องมีการขัดไฟหน้าก็จะเป็นต้นทุนนะครับเพิ่มทุนขึ้นไป2นะครับ สิ่งที่คุณต้องดูคือล้อแม็กครับล้อแม็กยางนะครับ ควรดูยางอย่างเช่นอย่างเงี้ยนะครับคันนี้ยางใหม่สภาพของดอกยางยังค่อนข้างที่จะเยอะอยู่มีติ่งยางต่างๆ ครบหมด และดูที่ปียางนะครับ คันนี้ปียาง 17 ปียาง 17 นะครับปีเก่าหน่อยแต่ถ้าไม่ซีเรียสเนี่ยสภาพยางยังใช้ได้อยู่นะครับ การดูดอกยางก็ดูสภาพของยางนะครับ ดูสภาพของความลึกของยางเป็นต้นนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของสีรถ อย่างเช่นคันนี้นะครับ สีรถคันนี้มีการเก็บสีตรงประตูมานะครับ สีเนี่ยจะเพี้ยนกับสองฝั่งตรงนี้จะออกเหลืองกว่าดำกว่า เนี่ยครับมันจะคนละสีกัน เก็บสีที่ประตูมา แล้วรถคันนี้มีริ้วรอยตรงนี้ครับ ริ้วรอยพวกนี้ครับ มันก็จะเกิดค่าใช้จ่ายในการทำให้รถมันสวยขึ้นสำหรับรถยนต์มือสองนะครับ เรามาดู point หลักๆ กันดีกว่าว่า การที่จะดูรถยนต์มือสองแบบที่เป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับ สิ่งแรกที่คุณต้องดูคือรถเนี่ยเคยมีการแกะตัวถังไหมชนไหมนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของฝั่งนู้นกันดีกว่าครับ เราสังเกตเลยนะครับว่ารถเนี่ยซอกในเนี่ยนะครับ ซอกในเนี่ยนะครับจะมีความเดิมนะครับ ไม่มีเคยมีการพ่นใดๆทั้งสิ้น สติกเกอร์ทุกอย่างเนี่ยของตัวรถเนี่ยจะอยู่ครบหมดนะครับเนี่ยอยู่ครบหมด แล้วไม่มีการแปะกระดาษกาวเพื่อพ่นทับนะครับ ไม่มีรอยสีที่แบบว่าเกิดจากการดึงกระดาษกาว หัวน็อตเนี่ยไม่เคยมีการแกะ หัวน็อตไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นนะครับ แสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยมีการแกะประตูหรือซ่อมซอกในใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราไปดูในส่วนของด้านหน้ารถกันดีกว่าครับ เราดูง่ายๆครับเราเปิดฝาโปร่งขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นแก้ม นี่เขาเรียกว่าแก้ม fender ข้างนะครับคือแก้มหัวน็อตไม่เคยมีการแกะนะครับแสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยมีการชนใดๆทั้งสิ้น แต่รถคันนี้เคยมีการแกะกันชนหน้าเพราะว่าสันนิษฐานได้โดยที่ไม่ต้องดูเลยครับเพราะว่ารถมีการตกแต่งกันชนหน้า คันนี้เป็นกันชนแต่งของฮาร์มันมันก็เลยจะมีการเปลี่ยนกันชนหน้าแกะกันชนหน้าแต่แก้มเนี่ย ยังคงความเดิมอยู่รถคันนี้นะครับฝากระโปรงมีการแกะเรียบร้อยแล้วนี่คือรอยแกะเลยครับ จะเป็นการไขของประแจ อันนี้คือการแกะ เพื่อทำสีแต่ ชนไหมเราอยากให้ดูตรงนี้ครับรอยเม็ดอาร์คเนี่ยเดิมจากโรงงานครบหมดกรเดิมจากโรงงานครบนะครับแผ่นกรองความร้อนเดิมจากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบหมดซึ่งสบายใจได้ว่ารถคันนี้มีการแค่แกะฝาโปร่งเพื่อเก็บสีเท่านั้นไม่มีการชนหนักเพราะว่าห้องเครื่องด้านในรอยเม็ดอาร์คเนี่ยผมจะให้ดูคันนี้มันจะปิดอยู่อะ รอยเม็ดอาร์คด้านในนะครับ หัวน็อตไม่เคยมีการแกะ หัวน็อตไม่เคยมีการแกะนะครับซอกในเดิมซึ่งไม่มีการชนเข้ามาถึงซอกในแน่นอนการันตีครับและส่วนสำคัญนะครับสิ่งที่ดูรถอีกอย่างหนึ่งเป็นความละเอียดนะครับก็คือเราจะดูตัวสัญลักษณ์ของกระจกรถนะครับ อย่างคันนี้ครับ สัญลักษณ์กระจกรถจากโรงงานเนี่ยมีครบหมดเลขที่อยู่ตั้งท้ายเนี่ยจะเหมือนกันก็จะเหมือนกัน นะครับปีผลิตจะลงท้ายด้วยเลขของปีตอนนั้นอันนี้เป็นเลขหนึ่งก็ตัวรถปี 2011 ซึ่งสบายใจได้ว่ารถที่กระจกบานเดียวกันทั้งหมดไม่มีการชนหนักแน่นอนจนขนาดต้องเปลี่ยนกระจกนะครับอันนี้คือเบื้องต้นในการดูรถนะครับสิ่งสำคัญที่คุณจะซื้อรถมือสองขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือต้องการลองขับ ว่า รถยนต์มือสองเนี่ยเกียร์มีการกระตุกไหมแอร์เย็นไหมสตาร์ทไดชาร์จมีปัญหาไหมนะครับ พื้นฐานของตัวรถนะครับนี่คือหน้าปัดแดชบอร์ดเรือนไมล์นะครับ เนี่ยคุณเช็คเลยว่าไฟมันขึ้นทั้งหมดนะครับไฟมันขึ้นทั้งหมด รถคันนี้ไม่มีการดีดหลอดออกเพื่อไม่ให้เห็นเวลาที่รถมีการชำรุดใดๆทั้งสิ้นเช่นเลขไฟเครื่องโชว์ต่างๆหรือ ABS โชว์เนี่ยเขาดีดหลอดออกอันนี้คือการเช็คว่าระบบขึ้นเต็มหมดไหมนะครับ เห็นไหมครับรถสมบูรณ์ไม่มีไฟโชว์ใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าไฟที่ขึ้นเมื่อกี้มันดับลงหมดแล้วนะครับ ตัวโช้ค เห็นไหมครับอันนี้คือ Comfort Normal นะครับ Sport มันก็จะเปลี่ยนอรรถรสในการทำโช้คให้มันแบบแข็งนุ่มปลอดภัยยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็คือเป็นระบบที่เราเช็คเบื้องต้นนะครับ แล้วก็เกียร์การที่เข้าเกียร์นะครับ ไม่มีการกระตุกใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วตัวโชว์ต่างๆมีครบหมด อันนี้คือขึ้นเพราะว่าเราเปิดประตูไว้มันก็เลยขึ้นว่า move เกียร์ไปที่เกียร์ P นะครับ ก็เช็คระบบเบื้องต้นแหละครับว่าระบบไฟใช้ได้ไหมระบบเครื่องใช้ไฟฟ้าในรถระบบไฟฟ้าต่างๆในรถเนี่ยใช้ได้ไหมอะไรได้บ้างครับอันนี้ก็เป็นพื้นฐานครับแล้วก็การซื้อรถยนต์มือสองที่ดีอีกอย่างหนึ่งคือต้องรู้เรื่องออปชั่นในรุ่นที่คุณจะซื้อด้วยไม่งั้นคุณจะทำให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณโง่เวลาที่คุณไปซื้อรถยนต์มือสองนะครับเช่นไปดูที่ราคารถยกตัวอย่างอย่างรถ Cayenne คันนี้นะครับมันมีออปชั่นตั้งแต่มี นาฬิกาไหมมีระบบถุงลมไหมพวงมาลัย multifunction ไหมพวงมาลัยเป็นตัวแบบนี้ไหมนะครับแล้วก็ดีเซลไม่ดีเซลไฮบริดอย่างนี้นะครับก็คือมันมีหลายรุ่นที่คุณต้องศึกษาออปชั่นหลายออปชั่นนะครับราคานอกออปชั่นต่างๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนทำให้ราคามันสูงขึ้นหรือลดลงด้วยออปชั่นของรถมันด้วยนะครับก็ฝากไว้แล้วกันครับสำหรับใครที่ดูรถยนต์มือสองครับสิ่งแรกที่คุณต้องดูนะครับคือศึกษาก่อน2นะครับดูรถซื้อรถที่สถานที่ที่มั่นใจนะครับแล้วก็ซื้อกับลูกค้าโดยตรงที่มั่นใจไม่ต้องบอกว่าต้องซื้อรถที่เต็นท์เท่านั้นนะครับก็ซื้อจากเจ้าของที่ใช้จริงก็ได้2นะครับดูรถที่เราชอบจริงๆมีเสน่ห์จริงๆนะครับแล้วก็ดูตามจุดต่างๆ mark ต่างๆที่ผมบอกนะครับแล้วก็เช็คเล่มทะเบียนเช็คเอกสารถ้าสบายใจนะครับก็ซื้อได้เลยแต่ถ้าไม่สบายใจก็ขับรถโอนที่ขนส่งได้เลยครับสำหรับใครที่จะสนใจรถยนต์มือสองก็ค่อยๆคิดค่อยๆซื้อครับศึกษาให้ดีก่อนแล้วค่อยซื้อครับเพราะว่ารถยนต์มือสองมันไม่ใช่รถใหม่ป้ายแดงที่จะไม่พังเลยแต่รถมือสองเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะพังเมื่อไหร่แต่ถ้าเราดูแลรักษามันดีมันก็ไม่แพ้กับรถยนต์มือหนึ่งแน่นอนครับฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ
Complicate ya.